ชนสนั่นส่งกำลังใจพระเอกหมอลำซิ่งชื่อดังโต้สุริยาฟ้าหงเหินพี่น้องแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพยาคำผาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพานคนโกสุริโยบันทามีตั้งแต่สิโกไปนาพี่น้องกำลังว่าสิเศร้าโก
เอาเป็นหยังคือฝ่าวเศร้าแถวพยาผาน
เบียร์โกหลาย
โอ้โกหลายกับเบื่อว่าสั่นเถาะเอาเกิดอะไรขึ้นกับหมอลำซิ่งชื่อดังคุณสุริยาฟ้าหงเหินเรียกว่าเป็นพระเอกหมอลำซิ่ง
แมน
รูปหล่อพยาคำผาน
ครับ
ดีกรีคือว่าบ่ธรรมดา คุณพ่อลูกสองลูกชายกับมีเชื้อไก่ตีคือกันเด้เป็นจังไดพี่น้อง
อืม อืม
แต่เมื่อคืนนี่เนาะเพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวจังซี่แอดมินน้อยเห็นแล้วก็ส่งกำลังใจเพิ่นว่าจังใดมาช่วยคักแท้ว่าสั่นพยาผาน
อืม
พร้อมกับมีการโพสต์รูปนี่ล่ะเป็นรูปรถกระบะถูกชนท้ายพี่น้องพังยับเลยว่าสั่นเถาะอ้าวแล้วตามมาด้วยโพสต์นี้ซวยส่งท้ายปีใหม่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
อืม ครับ
สู่ต่อไปเหตุหน้าที่เจ้าของต่อไป iPhone Music ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วงครับ ผมปลอดภัยครับว่าสั่น
อืม
ซึ่งเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องสำหรับทีมงานคุณสุริยาฟ้าหงเหินนี่หลักเพิ่นเป็นคิวการคิวงานอยู่ที่บ้านคำพอกพญาคำผานตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมพี่น้อง
อืม
เป็นรำวงย้อนยุคว่าสั่นเถาะ
อืม
อ้าวแล้วเป็นจังไดหลังจากที่ว่าเกิดอุบัติเหตุแล้ว เรียกว่าเมื่อบ่กี่นาทีนี่โทรไปหาพระเอกโตสุริยาพญาคำผานเพิ่นบอกให้ฟังว่าจังซี่
ครับ
อุบัติเหตุนี่เอื้อยคือว่ามันสิฮอดงานอยู่แล้ว
อืม
อยู่ในเลนของตัวเอง
อืม
อยู่ในเลนของเจ้าของนี่ล่ะ ตีไฟเลี้ยวแล้วจังซี่แหมอยู่เลนซ้ายสิเลี้ยวแล้ว
อืม
บาดที่นี่มีรถมอเตอร์ไซค์พญาคำผานรถมอเตอร์ไซค์วัยรุ่นนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
มาด้วยความเร็วสูง
อืม
ส้นเขาเต็มๆเลยบาดที่นี่
ครับ
ชนท้ายเต็มๆคือว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกระทันหันว่าสั่นเถาะแต่ว่าทาง
อืม ครับ
รถของพระเอกโตสุริยานี่ก็คืออยู่ในเลนของตัวเองนั่นแหละแล้วก็ตีไฟเลี้ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม ก็ว่าไงว่าสำหรับรถพระเอกหมอลำซิ่งกำลังสิเลี้ยวเข้างานพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์มาแห้งเบรกบ่ทันหรือบ่ทันได้เบรกก็บ่ฮู้
ค่ะ
ก็ส้นท้ายเขาอย่างจังเบิ่งจากสภาพรถเนาะพี่น้องเนาะของพระเอกโตสุริยะนี่ล่ะพี่น้องเป็นรถกระบะ มีตู้ นี่ล่ะ ยุบ ฝั่งขวานี่ยุบไปเบิดเลยพี่น้อง
พังยับว่าสั่นเถาะ
แล้ว คนที่มาส้นขี่รถมอเตอร์ไซค์ เนื้อ บ่มีแนวหุ่มพี่น้อง
คือว่าเป็นวัยรุ่น เป็นวัยรุ่นกำลังอยู่ในช่วงวัยคึกคะนองว่าสั่นเถาะมาด้วยความเร็วสูง
ครับ ก็คือเบิ่งจากสภาพรถคิดเบิ่งเอารถพี่น้องก็คือผู้ขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าผู้นี่ล่ะมาส้นท้ายนี่เจ็บหลายพี่น้องตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งทางพระเอกโตสุริยาฟ้าหงเหินก็ได้ออกมา
ค่ะ
โพสต์เนาะ ล่าสุดนี่ ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจให้สู่ต่อเพิ่นว่ากราบขอบพระคุณทุกความห่วงใยจากกัลยาณมิตรทุกท่านครับจากเหตุการณ์ผมถือรถส้นผมปลอดภัยครับมีแต่รถที่เสียหายส่วนคู่กรณีที่มาส้นสาหัสขอให้น้องเขาปลอดภัยขอโทษที่ไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วก็
ค่ะ
สิว่าได้ตอบคอมเมนต์ของทุกท่านนะครับ เหตุการณ์กระทันหันและก็ฉุกละหุก แล่นหน้าแล่นหลังแก้ไขปัญหาหลายๆอย่าง ตกใจ ท่านเศร้าอยู่ครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เป็นห่วงเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ก็นี่ล่ะสะพ่อข่อยว่าข่อยเห็นใส่รถกระบะแล้วข่อยตกใจ เพราะว่าผู้ที่มาชนเป็นมอเตอร์ไซค์ เนื้อบ่มีแนวหุ้มนะแม่
ค่ะ
ก็คือเอาร่างกายแล้วก็รถนี่ล่ะกระแทกรถกระบะ คันเป็นสภาพนี้ก็คือสาหัสอีหลี โอ้ยเนาะ นี่ล่ะเพิ่นว่าส่งท้ายปี ช่วงปลายปีสิมีเหตุการณ์อีหยังที่ว่ากันว่าบ่ใครสิสู้ดีปานใดเด้ ทุกปีทุกปีนั่นล่ะ
เพิ่นโทรไปถามเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่าระวังแบบสุดฤทธิ์แล้วว่าซั่นเถาะ เพราะว่าช่วงปีใหม่ ช่วงถือว่าเป็นช่วงเทศกาล อุบัติเหตุมันก็สิเกิดขึ้นหลาย พยายามเซฟ พยายามจั่งใดล่ะ เรียกว่า
ระมัดระวังเต็มที่แล้ว
ระมัดระวังเต็มที่แล้ว แต่ว่าอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นสิ่งที่
เลี่ยงบ่ได้
หลีกเลี่ยงบ่ได้อีหลีว่าซั่นเถาะ
คันเขาบ่ไปชนเฮา เฮาก็ชนเขา
แล้วหลายๆคนก็สิส่องเด้ บัดทีนี้พ่อใหญ่คำผานสำหรับป้ายทะเบียนพี่น้อง
ส่องไสอีก
ป้ายทะเบียนรถของพระเอกสุริยาฟ้าหงเหินนี่ล่ะ ป้ายทะเบียนแอดมินน้อยถามมาแล้ว เพราะว่าเบิ่งจากในรูปนี่คือว่ามันบ่ชัดพ่อใหญ่ผาน 6925 พี่น้อง
โอ้ย
6925 ซึ่งเมื่อคืนนี้หลังจากที่ว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วแม่นบ่ ทางคู่กรณีก็ได้มีการนำส่งโรงพยาบาล แต่สำหรับพระเอกโต้สุริยาก็คือขึ้นทำการแสดงต่อเด้เมื่อคืนนี้ ขึ้นทำการแสดงต่อ มันเป็นงานรำวงแหม พ่อใหญ่คำผาน เป็นงานรำวง แต่บัดทีนี้เพิ่นจั่งใดล่ะ พอดีมีศิลปินรู้จักกันนี่ล่ะ ไปเที่ยวงาน ก็เลยได้มีการพูดคุยกันกับผู้จัดงานประมาณนี้ล่ะ ว่าขอเปลี่ยนโตนักร้องได้บ่ คือว่าเพิ่นบ่ไหวเพิ่นบ่ไหว
บ่ไหวแล้ว
คือว่าใจเพิ่นมันบ่อยู่ดูแล้วจั่งซี้แหม
ตกใจ
ตกใจ
เออ นั่นล่ะ แล้วก็
เห็นบ่ เพิ่นออกมาโพสต์อยู่ สู้ต่อบ่ไหว ใจมันบ่ไปนำ ขอบใจน้องชาย แตะมือเปลี่ยนโต เพิ่นว่าซั่น
เอา ก็เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายก็ดีแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ
ศิลปินคันมันบ่ม่วน มันขึ้นไปแล้วมันก็สิว่าจั่งใดล่ะ มันคิดนำหม่องหั้นหม่องนี้
หลายอย่าง
หลายอย่างเนาะพี่น้อง
ต้องเคลียร์คู่กรณี ต้องเคลียร์ประกัน ต้องเคลียร์อันนั้น หลายสิ่งหลายอย่าง
ตำรวจตำราอีก
ด้วยสปิริตของคำว่าศิลปินเนาะ เพิ่นก็ยังเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของก่อนว่าซั่นเถาะ จนว่าได้มีการพ้อกับเพื่อนพ้องน้องพี่นี่ล่ะ ก็เลยได้มีการเปลี่ยนตัวกันว่าซั่นเถาะ เป็นงานรำวงพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
เบิ่งบรรยากาศนี่ โอ้ ถ้าบ่เกิดอุบัติเหตุนี่เป็นตาม่วนคักอยู่
เป็นตาม่วน
iPhone Music Concert ลำซิ่งวาไรตี้ iPhone Music เพิ่นว่า 19 ธันวา บ้านคำพอก ตำบลท่าจำปา อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม
ก็เล่นอยู่แปะๆบ้านเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
อ่ะ นั่นล่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ จักสิว่าจั่งใด หลายๆคน
ค่ะ
คิดดีเด้ ว่าใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่ ลูกหลานมาตั้งแต่กรุงเทพฯ กรุงไทยหลาย
ค่ะ
บัดทีนี้คันเทศกาลมันสิมีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาหลายพี่น้อง แล้วก็วัยรุ่นนี่จั่งสิขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวการเที่ยวงานก็หลาย ก็ให้ระมัดระวังตัวเด้อ อันใดพอซ่าได้ พอผ่อนได้ก็ผ่อน
ค่ะ
เพราะว่าหยังที่คันมันเกิดขึ้นแล้วมัน โอ้ย ยากที่สิ อันนี้เด้ ญาติพี่น้องก็ตกอกตกใจแม่น เอานั่นละ เป็นหมอลำมาหลายปี เพิ่นเว้าอยู่เด้โอ้ย
ว่า
มาซ่วยใส่อันส่งท้ายปีอันเก่าแท้พะนะ บัดทีนี้งานก็ช่วงนี้ก็แฮ่งมีตลอด
ค่ะ
ช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ บัดนี้รถก็ไปซน ตอนนี้รถอยู่ไส รถอยู่โรงพัก
ค่ะ
รถอยู่โรงพัก บัดทีนี้รถสิไปงานบ่มี ลาวก็ว่ากำลังแล่นหน้าแล่นหลังอยู่อย่างนี้ก็ได้ หารถสิไปงาน เพราะว่ารับงานเพิ่นไว้ แต่ว่ารถก็อยู่พุ้นล่ะ อยู่โรงพัก
แต่ว่าหลายๆ คนที่เป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้คือสำหรับโต้สุริยาฟ้าหงเหินก็คือเพิ่นปลอดภัย เมื่อคืนนี้เดินทางไปนำกันสามคน เป็นศิลปิน คุณโต้สุริยา แล้วก็ผู้จัดการของเพิ่น แล้วก็เป็นอาจารย์นักดนตรีอีกหนึ่งท่าน อาจารย์นักดนตรีนี่เป็นคนขับรถ แต่ว่าบ่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ว่าซั่นเถาะ ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ คือว่าปลอดทุกอย่างนั่นล่ะ เพิ่นก็มีพยานบุคคลหลายอยู่ มื้อคืน
บ่ได้ไปซนเพิ่น
บ่ได้ไปซนเพิ่น
เพิ่นมาซน
ค่ะ
อยู่เลนเจ้าของพร้อม ค่ะ บัดทีนี้ เอ้า ก็ลักษณะก็คือขี่นำก้นมานั่นล่ะติ ข้อยคิดว่า
อาจสิมาด้วยความ อาจสิไปเที่ยวงานนั่นล่ะ เว้าถึงเรื่องว่าวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นก็สิด้วยวัยของเขาจังซี่แหม 13 14 กำลังห้าวเด้ พ่อใหญ่ผาน อ่ะ จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายก็ให้ปลอดภัยนั่นล่ะ สำหรับน้องๆ เพิ่นมานำกันสองคนแม่นบ่ มอไซค์มานำกันสองคน ซ้อนกันมาว่าซั่นเถาะ อ่ะ ก็ขอให้ปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ส่งกำลังใจสำหรับทีมงานสุริยาฟ้าหงเหิน ถือว่าเป็นอีกวงหมอลำซิ่งที่คิวการคิวงาน โอ้ย พ่อใหญ่คำผาน หาตัวยาก หาตัวยาก คิวบ่ได้เข้าบ้านจักเทื่อ พ่อใหญ่คำผานเชื่อ
อ้าว เป็นหยังไปห้างหนูบ่ คือสิหาตัวยาก
เอาคิวงานเพิ่นหลาย
โอ้
บ่ได้เข้าบ้านเข้าซองจักเทื่อ
หาคิวยาก
หาคิวยาก
<laughs> เอา ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ น้องโต้สุริยาฟ้าหงเหิน พี่น้องทางพุ้นละ บึงกาฬ หนองคาย
ค่ะ
นครพนม มีการมีงาน ขึ้นบ้านใหม่ บวช แจกข้าว อันสมโภชในการในงาน
ค่ะ
คิดพ้อพี่น้อง โต้สุริยาฟ้าหงเหิน ราคาส่ำนี้ จิบจิบ ส่ำจ้างหนัง เราว่าจังซี่ เอ้า นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้ว มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ